ทำร้ายเจ้า
ใช่ไหมคะ
เจ้าแน่ใจนะ
ใช่ไหมคะ
ไม่จริง เพราะพี่นางต่างหาก
รู้อีกแล้ว
ที่จะทำร้ายมาตอนนี้ก็หม่อมฉันเห็นด้วยสองพระเนตรของหม่อมฉันเพราะพี่นางโกหก
เออเออ
มานี่ก่อน
เออไม่ใช่หน้าที่มึง
พี่จัดการให้
ไม่มีใครเกรงใจฉัดมึงเลยนะเนี่ย
เข้ามาตอนไหนสอนสิงห์
ใช่แล้ว
พี่ร้อนใจ
กระหม่อมฉันก็นอนอยู่เหมือนกันพี่ยะค่ะ
จะ
มงคล
แล้วก็คงจะ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคล โอ้ เงียบเลยนะ เปียกเองเปียกไง ยิ้มหวานๆตัวเล็กๆอะ มงคล มง
โน่น
มงคล
โน่น มึงเรียกอะไรอ่ะ มึงระวังให้ดี นี่มันสถานที่ของวัดเขาไม่รู้ว่าเขาฝังมงคลไว้ตรงไหนบ้าง ดีไม่ดีจะตามมึงกลับบ้านนะนู่นนะ
มีมีแต่สิริมงคล
เออ เรียกดีๆทำไมอ่ะ
คง คงไม่กลับหรอก ดูรูปร่างนี่น่ากลับด้วยที่ไหน
ทำไมรูปร่างทำไมเอ่ยเอา
มารถอะไรมึงอะวันเนี้ย
เอาวนมา
เออดีแล้วเนี่ยรับนายมงคลกลับไปด้วย น่าจะหลายตนอยู่อ่ะ
ง่วงเลย
กูว่านายมงคลไม่กล้าไปหรอก
ทำไมอ่ะ
มันกลัวดำดงหลับนอก เขาก็กลัวตายเหมือนกัน
เออ
หายผีกลัวตาย
ก็ตายแล้ว
เออเขาได้อยู่นี่อ้าวเขาได้อยู่นะ
โอ้เหม็นมากมึง
เธอเธอไปทำอะไรตรงนั้นล่ะมาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิเอาไม่ใช่นะไม่ใช่นะออกไปหนา เธอชื่อใครฉันชื่อใครกินข้าวยังจ้าข้าวใจข้าวใจข้าวจะไม่กินจนฉันอิ่ม อิ่มอะไรไม่รู้นะแต่ว่าอยากรู้นะเธอเธอชื่ออะไรฉันชื่อใครฉันอยู่ที่เนี่ย อ๋อฉันอยู่ที่เนี่ยนะ แต่ว่าฉันชื่อใคร
อีดง
เข้าใจ
จบ
เข้าใจ
เดี๋ยวอีดง มึงคิดว่าพวกกูสนุกกับมึงไหม
จะจบกี่โมงละเพลงเนี้ย
มึงคุยกับใครเนี่ย
เออ
ก็เรื่องของมึงเลยครับพี่
วันนี้มึงยังนับถือกูอีกเหรอ กูไม่ใช่หมามัน อีนี่ชอบ
พี่หน้า ดูหน้ามึงน่ะ
ทำไม
เว้ยหน้าสภาพไม่ไหวแล้วไปไปไปพี่ไปเกลียดหน้าพี่ว่ะมึงอ่ะ
แล้วมึงคิดว่ากูชอบมึงไหมอีดง
พี่เขาหล่อเขาแต่งเบาๆนะเขาก็ดูแบบว่า
ชัดแต่คิ้วอย่างเดียวเลย นี่ โอ้โหม้าฮี่เบามากเลย
ทำไมล่ะก็มันเป็นม้ายังไง
เออ
แสดงว่าฮี่ฮี่เด็ก
นี่เด็กยังไงอะ
เนี่ย ฮี่เด็กที่ฮี่เบาๆไม่มีแรงอะ
อ๋อมันมีมันมีม้าเด็ก
มาเด็ก
ม้าผู้ใหญ่
มีดิ
ม้าเด็กร้องไงนะ
เนี่ยเนี่ยอ่ะร้องดิ เน่
แล้วม้าผู้ใหญ่อะ เฮ้ยมันแข็งแกร่งเว้ย
โอ้ อันนี้เขาเรียกว่า
ม้าม้าผู้ใหญ่
ฮีผู้ใหญ่
ใช่
ใน
พี่ผู้ใหญ่
ฮีเด็ก ฮีผู้ใหญ่ และถ้าเป็นฮีแก่ๆ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นฮีไอเนี่ยเนี่ย
หมาไอ
ม้าไอ
ก็ม้าไอไงม้าแก่ไง
ม้าป่วย
พอม้าป่วย
อ่ะ
ร้องให้เหมือน
ได้มาหรือเปล่า
นี่
พานทอง
นี่
ฮะพานทองจากเขาสามร้อยยอด
ไม่ใช่ ร้านทุกอย่างยี่สิบหน้างานเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ด้วย
อ้าวหลอกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้
แล้วอันไหนอ่ะ
อันนี้
อันนั้นพานเหรอนะ อันนั้นพานเหรอ
อันนี้อะไร
ใช่
เรียกพานเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเขาเรียกอะไร
และอันนั้นอ่ะ
พัน
และอันเนี้ย และอันนั้นอันนี้อะ
พัน
และอันนี้อันนั้นน่ะ
พันเอาไม่ใช่
สับสนเองละ
อ่ะแล้วนี่เรียกอะไรอ่ะ เมียว
ไม่ได้ เมื่อกี้ก็ปรึกษาเฉย ไม่ได้ถาม
ไหนอ่ะ
จัดการเลยนี่เสด็จพี่ของเรา
เสด็จพี่
เข้ามาเหรอ
ถวายบังคมเป็นมังโอ้โห
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห โอ้โห วางไปก่อนวางไปก่อน
ทำไม
มันจะ
ตกใจ
มันจะเฉียวคิ้วเดี๋ยวคิ้วหาย
อุ้ยเขียวซ้อนด้วยใครเนี่ย
ก็เป็นคนไปเอามา
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวคน
เฮ้ยคนที่ไหนหน้าแบบนี้
คนไม่ทั่ว
พันเดียวกันเปล่าวะเนี่ยอุ้ย อะไรอะ
ผ่าน
อะไรนะ
ผ่าน
แล้วเนี่ย
ผ่าน
เอาทำอะไร
เอามา ลองเลือดจากทรวงอกของเมียน้อยนี่
รีบจัดการเลย
จะให้ช่วยมา
เดี๋ยวช่วย
ทำไงรีบทำดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลดล่างม้าตัวนั้นแล้วเลือดมันมา
ทำเลยพูดมาก
เสด็จพี่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยฉันได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ให้
ไปไปไม่ต้องยุ่งกับเขาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เธอเป็นใครเนี่ยฮะ
เป็นตัวคน
โอ้โหสงสัยจะคนไม่ทั่ว
ผู้หญิงคนนี้ เป็นเป็นแสงโสมตัวปลอม
อ้าว
จริงอ่ะ
จริง
แล้วตัวจริงอยู่ไหน
อยู่แถวเนี้ย
เธออะไรมาพูด
ลงไปข้างล่างอย่าเพิ่งพูด
เธอเป็นใครมาสั่งอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวถีบล่วงไป
โอ้โห เก่งจริงๆเลยเก่งจริงๆตัวเท่าลูกหมาเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหยอมไม่ได้เลยเฮ้ย
เฮ้ย
พูดแรง
ยอมไม่ได้
ว่า
เกินน่ะ
ว่าหมาเป็นหมา
มานี่เลย
โอ้โห
เอาแล้วได้เปรียบแล้วเอาสิ
เอาดิ
กำลังได้เปรียบ
ไม่ได้วะ
ทำไม
มันเคยเจอแต่ตัวสูงๆอ่ะ
เจอแบบนี้แหละ เหมาะกันดีเธอเป็นใคร
เนี่ย อีเตี้ย
โอ้ยสูง
เฮ้ยมึงอย่าว่ามันอย่างนั้นว่ากูเจ็บแทนมึงว่ะ
นี่ถ้ามันสวยเท่ากูนะแอคตายเลยเนี่ย
สวยสะเทือนเมนลอยมากเลยมึงอ่ะ
อีอีอีเปรี้ยวเข็มดู
เธอเป็นใคร ฮะ
เป็นเป็นคน
คนบ้าอะไรฮะหน้ากระปวก
พระพี่นางมานี่สิ
มายืนนี่ใครเป็นพระพี่นาง
พระพี่นางจำได้ไหมมันฉันคือใคร
เธอเป็นใคร
มองให้ดี มองให้ดี
มองไง
จำได้ไหม
จำไม่ได้เธอเป็นใคร
ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้ฉันจะบอกให้รู้ คนที่ยืนอยู่หน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้ หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงคะจำได้ไหม
เฮ้ย แสงโสม
เธออะไรมาพูดฮะนี่ฉันจะบอกอะไรให้รู้นะทำไม
เอาอะไร เอาอะไรมาพูด
ทำไมทำไม
เอาเอาอะไรมาพูด
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย สู้วะ
เป็นสปริงเลย
เอาเห็นไหม
ต้องการกำลังเสริมไหม
มาดิ
มาดิไปเลยเรีย
พูดอะไร
ทำไม
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
จะทำอะไรฉันมาสิเข้ามาเลย
ลองดีลองดีลอง
เอา
ไป
อุ้ยมึงนี่เลวมาก
ลองโยกมาดิกูจะให้สะเทือนจะชะอมเลย
ชะอม
นี่มึงรีบ
ชะอมที่ไหนอ่ะ
มึงเล่นที่ไหนเนี่ยฮะ
มึงรีบไปนั่งซะม้ามองตูดปอดมึงแล้ว
เดี๋ยวเจอกู
ตูดคิ้วกางเกงไปแล้วมึงอ่ะ
สรุปคิ้วมึงจะไปทางไหนแน่
ทุเรศ
นี่
ทำไม
ฉันจะบอกอะไรให้รู้นะ อีแสงโสมอะฉันฆ่ามันตาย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 ไปนานนมแล้ว
มึงเล่นกี่ครั้งแล้วเนี่ยพูดผิดพูดถูกโอ้โหตายแล้วไม่ทำ
เอาเราต้องพูดยังไง
ไม่ทำการบ้านเลยนี่นี่ไปนี่นี่
ให้ให้เป็นอะไรเนี่ย
เป็นดำดง
อะไรเธออะ
เดี๋ยวเป็นริษยาเอง
หุยจะสอนเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวสอนไง
โอ้วิชาเยอะเว้ย
ก็นี่ไงวิชาเยอะกูบ้าไปแล้ว เหมือนเดิมที่ไหนอะ
อะต้องทำยังไงต้องพูดยังไง หน้านี้เลยเหรอ
เออนะ นี่เนี่ยเหรอ
ขำนะ
แสงโสม ฟังไว้ให้ดี แสงโสม กูฆ่ามันตุยไปทุกนุยทนายแล้ว
ตีดังซิมเลยอ่ะ
แปะ
ตี
สีหน้าเมคเลย
ตีกูไม่น่าเรียกกูพี่แล้ว ฟัง
รีบจัดการเลย
หมายกูไม่ใช่ไอเฟลนะ ตีกูขนาดนี้ตีกูเป็นลูกเลย หน้าตึงแฟบไปเลย ดูสิ
มันตีตีซะหัวมึงตุยเลย
ตุย
ทำไมพระพี่นาง
เสด็จพี่ช่วยผมฉันด้วยนะพี่คะ
ในเมื่อวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าผมฉันวันนี้ผมฉันจะฆ่าพี่นางด้วยมือฉันเอง
เสด็จพี่
เออเดี๋ยว
ไป
ไป
ดำดง
เออ
โอ้โห
น่าลำน่ารำคาญน่ารำคาญมาก
แสงโสมดำดงนี่โถสิง
ไปมา
จะได้เรื่องไหมเนี่ยดูรูปร่างไม่น่าไว้ใจเลย เฮ้ย แสงโสม
ตายแล้วตายแล้ว
เร็ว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 โอ๊ย
ไอ้ เดี๋ยวกูซ้ำซะอีเวน
พาน พานก็ไม่ได้
ช่วยกูให้แล้ว
ล้ม
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วล้มทุกคืนแล้วไม่จำเลย เฮ้ย ไปเอาเลือดอะไรมาวะเนี่ย แหมพานก็ใหญ่เหลือเกินเนาะถือลำบากด้วย อรัญญา จะเป็นไปได้ไม่ได้จะกลับกันได้เป็นคนได้หรือเปล่าเนี่ย
ขอให้หาย
สอนรามตามไปดูหน่อย โอ้โห
เออ
ยังรับไม่จบอีกเหรอ
ขอให้หายไปเถิดพระพี่นารยา
จะเป็นไปได้เหรอพระเจ้าค่ะ
ก็ใช่นะสิแล้วดูที่คนรักษา
แต่ว่ากลายเป็นม้าได้ก็ต้องกลายเป็นคนได้นะ
ดูรูปร่างหน้าตาก็ไม่น่าเชื่อถือแล้ว เฮ้ย
พระพี่นารยาใช่จริงๆด้วยพี่ค่ะ
สอนสิงห์ อรัญญา อรัญญา
เธอเธอไม่ต้องพูดแล้ว
เฮ้ยอรัญญาเซ อรัญญาใจเย็นๆจะเป็นม้าเป็นไปได้ยังไง
ไม่ต้องเลย ทำไม ทีนี้จำเมียได้แล้วหรือยังไงฮะ
ก็จำได้พี่มีเมียเดียวในชีวิตของพี่
อืม
ผมฉันไม่เชื่อเจ้าพี่ต่อไปแล้วต้องเลย
ยัง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พระน้อง
เป็นม้า
นี่
เป็นม้า
เป็นม้า
เป็นม้าแล้วเหรอ
เป็นม้า
โอ้คนไหนเป็นม้ายังไม่ใหญ่ขึ้นเลยนะ
เสีย
อะอะอะไรใหญ่อีดง
เฮ้ย
เนี่ยแขนขามันเนี่ย
อ๋อ
ไม่เห็นไงลิ้นม้าแลบมาหน่อย
จะ
โอ้ทุเรศมาก
เดี๋ยวก่อนเสด็จพี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้าอะ
พระน้องท่านไม่รู้ตัวเหรอ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอะ
บัดเดี๋ยวนี้พระน้องท่านกลับกลายเป็นม้าไปเสียแล้ว
ฮะเป็นม้า
ใช่ น้อง เป็นม้า
โอ้ย เก๋บ้าเลยตกใจแม่งสี่ห้ารอบ
ก็เขาตกใจอ่ะ
ท่านพี่
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ข้าพเจ้าเป็นม้าเหรอดิ
ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ข้าพเจ้าคงโดนอีแก้วมันสาปอะ
โดนสาปอีกแล้ว
ถ้าอยากให้ข้าพเจ้าหายจากการเป็นม้าต้องไปนำพานทอง
ที่ไหน
จากซ่องเจ๊บุ้งกี แล้วข้าพเจ้าจะหายข้าลาก่อนข้าอยู่ไม่ได้แล้ว
มึงรู้จัก อยู่ตรงไหนวะเจ๊บุ้งกีอะเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหไอ้เวรขโมยเด็กด้วย มึงเป็นขโมยที่ใช้ไม่ได้เลยนะ
ไอ้ร้องแล้วร้องแล้ว
เออไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ร้อง
ถามเด็กดิถามเด็กดิ
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่ ไม่กลัว
ไม่กลัวเอาตังค์เปล่าเอาเปล่า
เอาเอาเลยเอาค่ะ
เอา <laughs> เอามึงต้องให้แล้ว
นี่แหละ
ต้องให้แล้วเนี่ยอุตส่าห์เอาอุ้มอุ้ม
เออไปถามเด็กอะ
กูมีน้ำใจอยู่แล้ว
เด็กอะ
ขอบคุณพี่เขาเลยเนี่ยพี่
มึงต้องเรียกขวัญเลยเรียกขวัญ
พี่เขาให้ทั้งหมดเลยนะนะขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณค่าเลย
หนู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 มาตรงนี้ลูกมา
เฮ้ย
พี่เขาให้หมด
เฮ้ยทำเป็นหน้าใหญ่ หน้าใหญ่แต่ไม่ใช่ตังค์ตัวเองด้วย
เออให้เด็กเข้าไปเด็กเข้าไป
เอ้ยเราสงสารเด็กการศึกษา
เออ
พอไหมร้อยหนึ่งพอไหม ก็ต้องพอ
พอ
ก็ต้องพอนะลูกนะเออ
ก็ต้อง
อ่าค่ะ
เอาไป
พอแล้วไม่มีน้ำใจเลย
เอาไป
ขอบคุณค่ะเออ
นี่นี่
ขอบคุณค่ะ
น้าหล่อไหม
อ่า
หล่อไหม เขาไม่ได้พูด
เออ
เออ
ใช่
อย่าไปดูสิ
ถ่ายให้ตังค์แล้วดุเด็กเลย
มันต้องไปหาญาติไปหาญาติ
หล่อแล้วเขาบอกว่าหล่อแล้วน้อง
ไป เอาตังค์ไปซื้อนมลูก
บอกบอก บอกน้องด้วยอย่าจับเหล็ก
อย่าจับเหล็กลูกอย่าจับเหล็กเดี๋ยวไฟมันดูดเออแต่เหยียบเหยียบเหยียบได้
ไปแล้วได้ตังค์ร้อยหนึ่งไปแล้ว
เหยียบก็ไม่ได้
กูว่าไปตามเพื่อนแน่เลย หายกูถอดก่อน
อรัญญา
เดี๋ยวมาอีก
พี่ดีใจที่ช่วยกลับกลายร่างเป็นคนได้
ก็อรัญญาละสิเบคะ เพราะเจ้าพี่ผิดสัญญาหม่อมฉันจึงต้องถูกสาปกลายเป็นม้าขาว
พี่ไม่ได้ผิดสัญญา
หม่อมฉันหายไปนะคนนี้ที่เจ้าพี่จะตามหาแต่กลับมามีเมียใหม่ไม่สนใจหม่อมฉันเลย
ใช่ใช่เขารู้จริงเขารู้จริง
มันเป็นเหตุจำเป็น
บางทีคนเก่ายังไม่หายเลยคนใหม่ก็เฟซมาแล้ว
เฮ้ย
เอาเลย
เห็นไหมก็คุยอยู่เนี่ย
ไม่คุย
คุมปากก่อนได้ไหมเนี่ยอรัญญา
จำเอาไว้เลยหม่อมฉันจะไม่เชื่ออะไรเจ้าพี่อีกต่อไปแล้ว
คือพี่ พี่อธิบายได้
ตั้งแต่วันนี้ไปอีกห้าเดือนอด
โอ้โหเข้าทางแล้วทีนี้
อรัญญา
เข้าทางอะไร
เข้าทางโอ้
เขาอดตั้งห้าเดือนอีดง
อรัญญา
ไม่ได้สถานอะไรเลยเลย เดือนหนึ่งเขาก็อดมาแล้วน่ะ
แล้วทำไง
อ๋อก็ทางนี้อดทางอื่นไม่อด
เฮ้ย
ทางไหนอ่ะ
ทางบ้านทางบ้าน
พูดอะไรเนี่ย
อะไร
พูดเรื่องใครคนเขาเข้าใจผิดพูดถึงใครเนี่ยฮะ
หนู หนูพูดถึงเพื่อนหนู
พูดถึงเพื่อนมาพูดในฉากนี้เพื่อนชื่ออะไร
ไอ้บิ๊ก
จะ เพื่อนชื่ออะไร
เอ้า
อันนี้ใคร
พี่บิ๊ก
พี่
ใช่
แล้วเพื่อนชื่ออะไร
ไอ้บิ๊ก เอ้า
อันนั้นเพื่อนนี่พี่
อันนั้นเพื่อนนี่พี่
ก็ไปพูดฉากอื่นอย่าพูดฉากนี้
รู้
ต้องเคลียร์ก่อน
อืม
อรัญญา
นี่และและแสบจัดเลยบิ๊กอะ
จะ ยังไม่เข้าเลยยังไม่สุดเลยเนี่ย
พี่บิ๊ก
อันเนี้ยพี่
ใช่
มึงรู้ไหมกูเป็นพี่มึงเนี่ย
รู้
แล้วพูดถึงใครเมื่อกี้
ไอ้บิ๊ก
เออคนละคนนะ
ละคน
อย่าไปเดือดร้อน
ก็มันว่ามันชื่อเหมือนกัน
มันว่าไอ้บิ๊ก
กับเพื่อนมันไง
เราเราพี่บิ๊ก
กูเป็นพี่มัน
ฟังนะ
เออ
ผู้ชายที่บ้าผู้หญิงเนี่ยผู้ชายที่ดูหนังโป๊บ่อยที่บ้าผู้หญิงขึ้นสมองเนี่ยความจำมันจะเสื่อม มันจะจำอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อ ด้วยความดูบ่อยแล้วขึ้นสมองอ่ะ
เออบ้าผู้หญิงไอ้พวกเนี้ย
ไอ้พวกบ้าผู้หญิงอ่ะ
เออมันไม่ได้ว่าพี่หรอกพี่ไปพักเถอะพี่เอสไป พี่เอส
เฮ้ย กูชื่อบิ๊ก
อ้าวเหรอ อ๋อเออเออบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ไปแล้วปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีพวกบ้าผู้หญิงพวกบ้าผู้หญิงสมองมันเสื่อมความจำมันเสื่อม
ทำไมนะ
กูชื่ออะไร
เออ
ผู้ว่าผู้หญิงอะเหรอ
เออเออนั่นแหละเออเออจำได้จำได้จำ
อ๋อความจำ
ดูหนังมากไปเปล่าเนี่ยประสาทเลอะเลือนแล้ว
ได้ ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
อืม
เบลเบลฝากดูเต๋าด้วย
ฮะ จำไม่ได้ไงนี่ชาญไง
<laughs> ชั้นไหนล่ะ
หายดูกันทั้งโรงเลยมึง ชานมาให้